โอ้สวยเอาตัว ไม่ใช่สัตว์ เออกูเล่นตรงนี้เลยน้อง โอ้ฮิโซเกะเออ ฮิโซเกะ
สาดกันมันยันวาง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
ฮิโซเกะโดนกู ไอ้ฮิโซเกะมันจะโดนกู
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้า
สวย เดี๋ยวกูตอกนะ
ผิดล้างบาง
สวย ตรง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  ฟองแบนไปที่เรา
คิดก่อนทำเสมอ
นี่มันแก้วฟองลง สวัสดีครับคุณครู ลืมทำบ้านมา เอ้ยเออ
First blood.
น่าเบื
เจ็ด่
อ เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
อะไรครับอะไรครับอ้ายทำไร แตกไปดิเฮ้ยทำไรเอ้ย
You have defeated an enemy.
เกินไปเป้าทำไมอะน้อง บอกพี่แล้วพี่เมย์มาเก่งก้าน้อง พี่เมย์มาเก่งก้าไอ้เหี้ย โดนไปดิโดนไปดิ
สมองมีชัยเหนือพละกำลัง
เฮ้ยอดีตอดีตสุดทีมนะเว้ยอดีตสุดทีมนะเว้ยเฮ้ย
โอกาสผิดพลาดงั้น ไม่ใช่สำหรับข้า
เออ เออ เออ
Ultimate.
โอ้ยโอ้ยปอง
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน สัญญาลี่
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
Onslaught.
ไม่ไหวไงมึงไม่ไหวแล้วกูไงไอ้ควายอ้าว เอาวะ แตกไปดิแตกไปดิ
Victory!
พี่บอกแล้ว แตกไปดิแตกไปดิเฮ้ย แตกไปดิแตกไปดิเฮ้ย แรงอะไรวะแรงอะไรอ่ะ เออเฮ้อ เออเฮ้อแหลงคานเออเฮ้อ คอนเน่เป็นเนี่ย